กินกาแฟดำ อืม ว่า
ลงเกหลี
ตัวได้อย่าตัวกันได้ จะพาพี่น้องไปเอาป่า
มาทางนี้พอผมไปถึงทางนี้
นะ
ฮะ
ว่าป่าลงนี่แหละ มันลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่เตรียมคู่ เตรียมคู่ถังเยอะไปเลย
อย่างน้อยมาทำไฟจะไม่ค่าน้ำเอาค่าเรือไปเลยเนี่ย
ฮะ บ่
เออ
มาสมติดตามมึงพี่น้อง ยังสิคาดอยู่บ่ ปลาซิวบ่หรือปลาขอ
ปลาขาว
ข้าวบ่
อืม ขาวล้วนเลยนะ
ปลาข้าวลงบ่
อืม โอ้ไอ้คือมาไฟมาแล้วเนาะ
อืม
ไปมื้อเช้า
จะมาหือนี่
อะไรอย่างนะ
ก็ให้นะ
นี่ก็ไฟนี่
โอ้ยกูจมอีก
ตัวกันมานะว่า
บรรยากาศมันพายุเข้า
โอ้
พายุ
บทสายันมันยังเว้าบ่ยาอยู่ โอ้มันปากกู
พายุ <laughs>
ปากกูมัน ยังบ่เชื่ออยู่
สมบรรยากาศครึมๆ โอ้เครียดคือหองว่ะ อืม
น้ำยังเต็มเบิดคงเหอน้ำเฮอได้ก็ยังเต็มเพิ่มๆอยู่
อืม อืม
มันหัวว่อนมัน
ดอกไม้อันนี้จนสิเกินละจนป่งละเบิดฝนแล้วบ้านนี่ ป่งแล้วมันนี่
นี่แค่ว่าง่ายก็เอาน้อยเดียวถึงพอละพอ
ดอกเหลือง
พอพอไว้แท้
สมบรรยากาศนำกันพี่น้อง
เอาไปมาใส่ทำมันพอละ
เกี่ยวอีกเฮ็ดนะ
อืม
มาลุ้นกัน ข้าวเหนียวออกแล้วข้าวเหนียวเนาะ สัตว์เลย
เอาเลย
สัตว์
เอา
เอาเลย
สัตว์แล้วสัตว์แล้ว สัตว์แล้วสัตว์แล้ว
เสียเสียงานนี่
นะ
เขาเสียงานนี่
เสียงานเนี่ยบ่
อืมนี่นะบ่กล้าแล้วเด้อนี่
โอ้
พอเสียแล้วมัน
หญ้าอะไร
อืม
พอดี
หญ้าแห้งโหด
หญ้าแห้งมันก็มันก็มันก็เน่าเลยหญ้า
ง่ายอยู่เส
บัวมันเข้าเข้าห้างนะ
อืม
นั่นแล้วมันสิ
เข้าห้าง
อืม
นั่นแล้วมันไหน
ยิงระเบิดขึ้นมันต้องหญ้าหลายเข้าห้าง
ลงไปเบิ่งแหน่มันบ่เพียงคอผมบอก โอ้ย เออค่อยว่าทีละหลาย
มันลุ้นกันมันลุ้นกัน
ผมค่อยว่าทีละหลายละหลายว่าไปเติมปุ๋ยเลยเลย ท่วมหัวผมว่าเนี่ยโอ้ยเสียเปรียบว่าเนี่ย ล้มไปหมดเลย
ใช่ อืมอากาศนะ
แม่นบ่ตัวกันเลย
อืม
อืม
อือหือช้ำนี่
อืม
อ๋อปลาข้าว เป็นปลาแดกบนฮะ
แต่
ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง สมปลาขาวสมปลาขาวปลาขาวเยอะนี่ว่ะ ปลาเยอะมือแรงแล้วสิลงซะนี่ อืม อืม อืมปลาขาวงามอยู่ ขาวงามอยู่
ดีก้อยเลย
ผู้ดีป่ะ
พอดีก้อย อืม หมู่หนึ่งเด้อนี่
อืมหมู่หนึ่งเลยนี่นะ
อืม
โอ้งามขนาดเลยป่ะ
มันลงยันหมดด้วยนะ ยังเล่นอยู่
อืม จักหน่อยบัดว่ายามน่ะยุทธสาเนี่ยไข่แน่เนาะบัดนี้เนาะ
ว้าย
ไข่
อีกจักหน่อยนี่มันเบิ่งบ่ได้แล้วนี่
อืมปิงไข่แซ่บ
มันก็ปิ้งนี่
โอ้พี่น้องปิงตำหุ่งเด้อพี่น้อง ปิงแฮมๆน้อยๆกิน ปลาขาว
อ๋อมาเช้านี่บ่ได้มาย่าม
อืม
หมดเลิก
หาทึกลงยามมื้อแลง ลงบ่ายสาม
เออแล้วยามเขาเนี่ยเห็น
อืม
เนาะ
เนี่ยลงได้ป่ะ
อืม
เนี่ยลงนี่
โอ้ตัวตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่ตัวงามแล้วนะ
เออยังหาลงนี่นี่
อืม
อืม
ยังหาลงนี่
พอดีเลย
อืม
ปิง
อืม อูก็แซ่บเฮ็ด
เนาะ
อืมปิ้งก็แซ่บอูก็แซ่บไปปิ้งเลย
อืม อืม ยังไปปิงบ่ฮะ
อืม
ปิงแรงแสบเนาะ
อืม
เหี้ยม มักเกลือบ่น่ะ
อืม
ปลาคอมีคอน้อยบ่มี
ว้า
โอ้ยโอ้โห
มังหอยก็สิเบิดแล้วล่ะมังหอยก็ได้
เอ้ยเบิ่งก็ตะแลงนี่
อืม โอ้
เบิ่งเขาเขา
มื้อสิแจ้งนี่
เขาเขาย่ามเขาแล้ว ดึงใส่ออกมาเนาะ เบิ่ง
โอ้ โอ้ เออข้าเห็นเขาเลย อืม เป็นดงเลย
เต้นดองๆดังๆเลย
ไปมันไป